พิจารณาปัญญาก็พิจารณาได้ในขณะที่เราไม่อยู่ในสมาธิอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าปัญญาที่ไม่มีสมาธินี้มันไม่สามารถเอาไปสู้กับกิเลสตัณหาความโลภความโกรธความหลงต่างๆได้เท่านั้นเอง มันต้องมี ใจที่เป็นเป็นสมาธิใจที่นิ่งสงบใจที่เย็นใจที่มีอุเบกขาถึงจะสามารถที่จะไป ต่อสู้กับกิเลสตัณหาเวลาที่ปัญญาพิจารณาเห็นว่าความทุกข์ของใจนี้เกิดจากความโลภความโกรธความหลง ก็หยุดความโลภความโกรธความหลงด้วยใจที่สงบเย็นได้ แต่ถ้าใจไม่สงบไม่เย็นนี้หยุดไม่ได้ ดังนั้นเราขั้นต้นนี้เราต้องฝึกสมาธิทำใจให้เย็นให้มากๆเวลาอยู่ในสมาธิก็ปล่อยให้มันนิ่งนานๆให้มันเย็นนานๆจนกว่ามันจะ สติอ่อนกำลังลงแล้วกิเลสความอยากที่จะไปหารูปเสียงกลิ่นรสคอยผลักให้ออกมา ถ้าอยากจะนั่งต่อก็ต้องสร้างสติขึ้นมาใหม่ ต้องบริกรรมพุทโธพุทโธใหม่ต้องดูลมหายใจใหม่ ถ้าเราอยากจะนั่งต่อไปเราก็ต้องทำอย่างนี้ต้องสร้างสติขึ้นมาใหม่ ถ้าเราสร้างไม่ไหวสู้ไม่ไหว ถ้าออกมาแล้วเราก็มาสร้างสติด้วยการ เดินจงกรมก็ได้ หรือเวลาเราทำอะไรก็ให้ มีการบริกรรมพุทโธพุทโธต่อไปก็ได้ อันนี้เพื่อเป็นการ สร้างสติขึ้นมาใหม่ แล้วก็เพื่อเป็นการรักษาใจไม่ให้ร้อนไม่ให้วุ่นวาย ถ้าปล่อยให้ไม่มีไม่มีสติเลยพอออกจากสมาธิแล้วปล่อยให้คิดปล่อยให้อารมณ์ต่างๆเกิดขึ้นมา เดี๋ยวใจก็ร้อนขึ้นมาได้เดี๋ยวใจก็จะโกรธขึ้นมาได้ นั้น นั้นในเบื้องต้นนี้ของการปฏิบัตินี้ ต้องพยายามฝึกสติฝึกสมาธิให้มากๆจนสามารถที่จะควบคุมใจ ให้นิ่งให้สงบให้เย็นได้ตลอดเวลา ทั้งในขณะที่เข้าไปในสมาธิ และหลังจากออกจากสมาธิมาก็ต้องพยายามรักษาความเย็นความนิ่งให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ จนกว่าจะรู้สึกว่าใจเริ่มฟุ้งแล้วก็ต้องกลับเข้าไปนั่งสมาธิใหม่ ต้องฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆก่อนอย่าไม่ต้องรีบร้อนไปทางปัญญา ปัญญานี้ต้องรอให้มีสมาธิที่สมบูรณ์ที่พร้อม ที่จะไปใช้ต่อสู้กับกิเลสตัณหาได้ ยังไม่ต้องกังวลเวลาจิตสงบนิ่งแล้วถามอย่าไปพิจารณากายอย่าไปพิจารณาอะไร ยังไม่ใช่เป็นเวลาพิจารณา การนั่งสมาธิเพื่อทำใจให้นิ่งให้นานที่สุดให้มีอุเบกขามากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ถ้าอยากจะพิจารณาปัญญานี้ทำได้ตอนที่เราออกจากสมาธิมาแล้ว เช่นเราออกมาจากสมาธิแล้วก็มีเรื่องสร้างความคิดให้กับเรา เราก็ใช้ปัญญามาพิจารณาได้